ครับส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มีการจัดเฮ็ดบุญตักบาตรแด่สามเณรโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการฝ่ายท้องถิ่นและพ่อค้าประชาชนร่วมเฮ็ดบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่สามเณรที่ร่วมโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสาม รูปโดยมีพระวชิริสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระพี่เลี้ยงนำสามเณรโครงการบรรพชา บรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกรอบออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปร่วมสมทบการช่วยการซอยเหลือครอบครัวผู้ยากจนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสของคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษนำไปซอยเหลือกลุ่มเปราะบางทาง ยี่สิบสอง อำเภอขณะที่สามเณรในโครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเหล่านี้ก็ได้เป็นตัวแทนเด็กและเยาวชนจาก ยี่สิบสอง อำเภอได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมได้พร้อมใจร่วมบรรพชาเฉลิมพระเกียรติและได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้สัมผัสหลักธรรมคำสอนและเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วยซึ่งทางเบิร์ดนี่มีกำหนดลาสิกขาในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ